บอร์ดตัวนี้ก็ จะเอามาเป็นต้นแบบในการทำ เคสตัวนี้ ก็จะดึงโทนสีของตัวบอร์ดมา จะเป็นโทนสี ขาวดำแล้วจะมี ตัวลายกราฟิกที่เป็นตัวธงตามหมากรุกเนี่ย จะดึงตัวนี้ออกมาทำเป็นตัวเคส เป็นในรูปแบบของ Scratch Build ครับผม จะเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ จะเอาบอร์ดตัวนี้เป็นต้นแบบของการดีไซน์ทั้งหมดเลย ผมก็ใช้วิธีการวาดก่อนว่าเราจะให้หน้าตาเป็นยังไง ก็ต้องทำโครงเหล็กขึ้นมาก่อน แล้วคราวนี้ก็จะไปดัดให้มันโค้งให้เหมือนธงมันสะบัด ก็คนสร้างก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆเลย จะมีตัวส่วนของที่จะเป็นฐาน กับเป็นส่วนที่ของเป็นธง ส่วนในตัวฐานนี้เราก็ทำฐานขึ้นมาโดยจะวางชุดน้ำทั้งหมดเลย ให้น้ำหนักมันอยู่ข้างล่างเพื่อที่จะไม่ให้ธงมันแกว่งไปแกว่งมา เราจะเอา พวก power supply พวกหม้อน้ำเนี่ยมาเป็นตัวตั้งก่อนว่าเราจะวางไว้ตรงไหนรอบนี้ไม่ได้เอาบอร์ดเป็นตัวตั้ง เพราะบอร์ดจะมาอยู่กับส่วนบนหมดเลย ส่วนล่างนี่จะเป็นชุดน้ำ นี่เราเริ่มจากฐานเราก็ต้องเอาของพวกนี้เอามาก่อน power supply นี่อยู่ส่วนล่างสุด เราจะวัดดูก่อนว่ามันขนาดเท่าไหร่ นี่อยู่ประมาณ 13 เซนครับผม 13 เซน แล้วก็เราจะเอา หม้อน้ำนี่วางข้างบน วางบน power supply ประมาณนี้ แต่คราวนี้ตัวฐานเราจะให้มันเอียงเฉียงไปสักประมาณ 30 องศาเราจะวางทาบดูอย่างนี้ มันดีอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ตัวนี้กับ หม้อกับ power supply เนี่ยมันขนาดเท่ากัน เราจะเอาข้างล่างเนี่ย13 แล้วก็สูงเราก็กะเอา อยู่ประมาณที่ 20 เซน ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำแล้วก็เป็นส่วนที่ตั้งท่อขึ้นมาก็จะอยู่ประมาณ 50 เซน ปั๊มไม่วัดครับผม ปั๊มไงก็วางได้อยู่แล้ว ขั้นต่อไปก็ตัดเหล็ก 10 มิลคูณ 10 มิล จะเป็นเหล็กตัวนี้ครับผม ตอนนี้เราก็ได้โครงมาแล้วครับจากที่ออกปะเกะเจาะรูเรียบร้อยวางเจาะตำแหน่งวางอุปกรณ์ละจะมี power supply ก็จะวางอยู่ช่วงหลังที่เราตัดไป13 เซนแล้วก็หม้อน้ำที่เราบอกว่าจะทำให้มันเอียงตลบลงไปแท้งเราจะใส่ไว้ด้านข้างสองข้าง วางคู่กันประกบกันสองข้างปั๊มน้ำเราจะวางอยู่ตรงนี้ธงเราจะทำ นี่ตอนนี้ออกขาขึ้นมาแล้วออกขาเพื่อจะรับแกนธง แกนธงเราจะเป็นใช้ท่อแป๊บตัวนี้ จะวางไว้ประมาณนี้เอียงประมาณนี้ เราจะมีตัวยึด ไม่ให้ท่อขยับอีกทีนึง ต่อไปเราก็จะมาทำครอบปิดทำครอบเสร็จเราจะมาเจาะเปิดช่องว่างให้มองเห็นให้มองเห็นแทงน้ำให้มองเห็นอุปกรณ์ข้างใน ครับเมื่อกี้ก็ ไอช่วง power supply เราอยู่ที่13 เซนประวัติมาก่อน13 เซนเผื่อแทงน้ำ10 เซน ไอ้ส่วนนี้จะเป็นส่วนตรงกลาง ตรงกลางคือว่าช่วง power supply กับหม้อน้ำตรงนี้จะเป็นช่วงเว้า โค้งตรงนี้จะเป็นโค้งรับแท้งเราจะทำเป็นชิ้นเดียวเลยแล้วก็จะดัด จะเป็นขึ้นรูปด้วยมือเนี่ยมันก็จะไม่เรียบหรอกแต่เราจะโป๊เก็บที่หลังอีกทีนึง มันยากตรงที่เรามันต้องไล่ไปทีละหน่อยไงเราจะไปเข้าที่เดียวเลยไม่ได้ ให้มันเข้าโค้งไปทีละหน่อยทีละหน่อย นี่ครับประมาณ ก็ต้องมาเจาะอีกต้องดักก่อนค่อยเจาะเพราะว่ามันจะได้รู้ว่ามันมาถึงช่วงไหนแต่ถ้าเราเจาะไปเลยอะ บางทีเรามันพลาดไปแล้วอะมันไม่ได้ไงเอาอุปกรณ์เทียบดูแล้วเราจะรู้ตำแหน่งเลยว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็เจาะตรงนั้นเลยก็จะมีช่วงนี้ครับจะเป็นส่วนที่เรา จะใส่พัดลมหม้อน้ำจะอยู่ใต้นี้ พัดลมจะอยู่ข้างบน ช่วงนี้เอาออกช่วงนี้จะเป็น แทงน้ำ สองข้าง แล้วก็ช่วงท้ายนี้เราจะทำให้มันเว้าสักหน่อย ให้ดูมีมิติหน่อย แล้วก็ช่วงข้างหน้า เราอาจจะเว้า พอประมาณนี้ ตอนนี้ ตัวกรอบเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้จะมากำหนดลายของมันว่าเราจะเอาลายมันไว้ตรงไหนมั่ง ก็จะทำลายก็คือว่าจะตัดสติกเกอร์แล้วก็มาแปะแล้วจะพ่นสีทับอีกทีนึง กรอบนี้จะเป็นตัวกรอบส่วนฐานนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวธงเนี่ยมันต้องเอาฐานให้ที่มีน้ำหนักไว้ก่อนเพื่อที่จะรองรับความ balance ของตัวธงอีกทีนึง มันจะมี2ส่วนหลักๆครับ จะมีส่วนฐานกับส่วนตัวธง ตัวนี้จะเป็นครอบส่วนฐานครับ ครอบไป ข้างล่างจะเป็นชุดน้ำทั้งหมดเลย เพื่อที่เราต้องการให้ช่วงล่างมันหนัก เพื่อที่จะรับน้ำหนักข้างบนด้วย นี่ครับ เป็นโครงฐาน ใช่ครับ นี่เป็นส่วนสำคัญที่สุด แล้วก็พยายามจะลด เหล็กลงไป เพื่อที่จะให้น้ำหนักมันไม่เยอะเกินไปด้วย แต่ก็ต้องมีความแข็งแรงอยู่ในตัว ก็เราจะมาลองเทียบอุปกรณ์ ลองใส่อุปกรณ์ พวกอุปกรณ์ชุดน้ำอะไรว่ามันเข้ากันไหมกับที่เราทำ กรอบขึ้นมา ประกอบให้เป็นรูปร่างก่อน แล้วก็ดูว่าส่วนไหนที่มันยังติดอยู่ก็แก้ไขส่วนนั้น